จากเด็กอันธพาลสู่ดาวยิงสูงสุดของ manunited กองหน้าปีศาจแดงที่เด็กผีคิดถึง และนี่คือ Rooney เวน Rooney เกิดและเติบโตที่เมืองลิเวอร์พูล เขาชอบเล่นฟุตบอลตลอดเวลาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก พออายุ สิบ ขวบ Rooney ก็เริ่มเล่นฟุตบอลในทีมเยาวชน ในปีนั้นเขายิงประตูได้ถึง แปดสิบ ประตู จนทำให้ Rooney ได้เซ็นสัญญาเล่นให้กับทีมเยาวชนของเอเวอร์ตัน แต่นอกจากฝีเท้าที่โดดเด่น ความเกเรของ Rooney ก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ตอนอายุ สิบสาม เขามักจะมีเรื่องชกต่อยอยู่เป็นประจำ ในทุกครั้งที่เขาไปดูคอนเสิร์ต เพลงมันเร้าตัวเขาก็มันเกิน จนไปกระทบกระทั่งกับคนอื่น และจบลงด้วยการชกต่อยทุกงาน บางครั้งก็คิ้วแตก บางครั้งก็กรามหัก เมื่อ Rooney เข้าสู่ช่วงอายุ สิบหก ปี มันคือช่วงเวลาที่จะกำหนดอนาคตอาชีพนักฟุตบอลของเขาว่ามันจะไปทางไหน Rooney ในวัยคึกคะนองก็มักจะไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนๆ แต่วันหนึ่งโค้ชได้เรียก Rooney ไปคุยด้วย และบอกว่าเขาเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ที่สุดที่โค้ชเคยเห็น อย่าทำให้มันสูญเปล่า Rooney เริ่มเป็นที่จับตามองจากการแข่งขันรายการ เอฟ เอ Youth Cup เดวิดมอยซึ่งเป็นผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันในตอนนั้น ได้ให้ Rooney ติดทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ สิบหก เพื่อจะดูแลเขาอย่างใกล้ชิด และพาเขาไปในทางที่ถูกต้อง Rooney ยังไม่สามารถยิงประตูแรกของเขาในฐานะนักเตะทีมชุดใหญ่ของเอเวอร์ตันได้เลย เขากดดันตัวเองว่าต้องยิงให้ได้ เพื่ออยู่ในสถิติผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ แต่นัดสุดท้ายของเขาในวัย สิบหก ปี เอเวอร์ตันต้องเจอกับอาร์เซนอล ซึ่งในตอนนั้นอาร์เซนอลไม่แพ้ใครเลยติดต่อกันถึง สามสิบ นัด Rooney นั่งอยู่ที่ม้านั่งสำรองดูการแข่งขัน เขาคิดว่าไม่มีทางที่เขาจะลงมายิงได้ แต่เขาก็มองดูนาฬิกา และภาวนาให้ผู้จัดการทีมเรียกเขาลงเล่น ในนาทีที่ แปดสิบ Rooney ก็ได้ลงสนาม อดีตนักเตะของอาร์เซนอล เธียรี่ อองรี ได้เล่าให้ฟังว่า ในวันนั้น Rooney ลงสนามมาแล้วไม่สนว่ากำลังเล่นกับใคร เมื่อเสียบอลก็ไล่บี้เอาคืน เขาไม่อยากเชื่อเลยว่านี่คือเด็กอายุ สิบหก Rooney บอกว่าตอนนั้นเขาคิดแค่ว่า ถ้ามีโอกาสเขาก็จะยิง ไม่ว่าจะตรงไหนก็ตาม Rooney เห็นโอกาสเมื่อกองหลังอาร์เซนอลถอยห่างออกจากเขา เขาเลยยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษ ลูกบอลลอยข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสวยงาม Rooney เด็กอายุ สิบหก ปี ผู้ยิงประตูชัยให้เอเวอร์ตันเอาชนะอาร์เซนอล ด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นของเขาที่เอเวอร์ตัน ในปี สองพันสาม เขาก็ถูกเรียกตัวให้ติดทีมชาติอังกฤษ ด้วยวัย สิบเจ็ด ปี เขาเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูให้กับทีมชาติอังกฤษได้ อดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษ ริโอเฟอร์ดินานด์ บอกว่า Rooney ทำให้ทุกคนประหลาดใจในการฝึกซ้อม เขาไม่กลัวรุ่นพี่คนอื่นๆในทีม เขาพร้อมชนกับทุกคน ยูโรปี สองพันสี่ เป็นรายการการแข่งขันแรกของ Rooney กับทีมชาติ ในนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่ม ทีมชาติอังกฤษต้องเจอกับทีมชาติฝรั่งเศส Rooney โชว์ฟอร์มได้ดี เขาทำลายเกมรับและเกมรุกของฝรั่งเศส ทั้งไล่แย่งบอลจากซีดาน หรือจะเลี้ยงบอลผ่านกองหลังฝรั่งเศสไปแบบดื้อๆ จนสามารถเรียกจุดโทษให้ทีมชาติอังกฤษได้ แต่เดวิดเบคแฮมกลับยิงจุดโทษไม่เข้า ใกล้จะหมดเวลาแล้วอังกฤษนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่แล้วฝรั่งเศสก็ยิงฟรีคิกตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วเจอหลาดก็ส่งบอลคืนหลังผิดพลาด อองรีเกือบจะได้ยิง ผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษจึงต้องทำฟาวล์ ฝรั่งเศสได้จุดโทษ และซีดานก็สังหารจุดโทษทำให้ทีมชาติฝรั่งเศสเอาชนะทีมชาติอังกฤษไปได้สองประตูต่อหนึ่ง หลังจากการพ่ายแพ้ต่อทีมชาติฝรั่งเศส Rooney ก็ยิงนัดละสองประตู พาทีมชาติอังกฤษเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย ซึ่งพวกเขาต้องเจอกับทีมชาติโปรตุเกส Rooney บอกว่าเขามั่นใจในตัวเองมาก เขาเชื่อว่าเขาจะเป็นคนทำให้ทีมชนะได้ แต่ถ้าทีมแพ้ มันก็เป็นเพราะเขาเช่นกัน ในการแข่งขันกับโปรตุเกส ในจังหวะที่ Rooney กำลังเบียดแย่งบอลกับกองหลังคู่แข่ง รองเท้าสตั๊ดของเขาก็หลุด Rooney บอกว่าเขารู้สึกว่ามีอะไรหัก เขาไม่สามารถเล่นต่อได้ เขาถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลในโปรตุเกส และดูการแข่งขันต่อจากที่นั่น ทีมชาติอังกฤษดวลจุดโทษกับทีมชาติโปรตุเกส และเป็นฝ่ายแพ้ ชาวโปรตุเกสทุกคนในโรงพยาบาลต่างก็ดีใจ ในขณะที่ตัวเขานั่งเซ็งอยู่ในชุดทีมชาติอังกฤษ หลังจบฟุตบอลยูโร แฟนบอลเอเวอร์ตันต่างไม่พอใจ Rooney และด่าทอเขาต่างๆนานา เนื่องจากเขาต้องการจะย้ายออกจากทีมเอเวอร์ตัน นิวคาสเซิลและ manchester united ต่างต้องการดึงตัว Rooney ไปอยู่ในทีม แต่เขาเลือกย้ายไปอยู่ manunited Rooney จะลงเล่นนัดแรกให้ manunited ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเฟเนบาเช่ และนี่ยังเป็นครั้งแรกของเขาในการลงเล่นในทั่วยุโรป แต่ไม่มีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางความมั่นใจของเขา เขาสามารถทำประตูได้ทันที และยิ่งไปกว่านั้น เขายิงไปถึงสามประตู ทำแฮตทริกตั้งแต่นัดแรกที่ลงเล่น ริโอเฟอร์ดินานด์บอกว่า วันนั้น Rooney ทำประตูที่สามด้วยการยิงฟรีคิก นี่คือเด็กอายุ สิบแปด ที่เข้ามาใหม่ ลงนัดแรกก็ขอยิงฟรีคิกแทนไรอันกิกส์หรือนักเตะคนอื่นๆในทีม คงไม่มีใครกล้าทำแบบที่เขาทำ ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันห้า สองพันหก manunited พยายามที่จะไล่ตามเชลซีที่เป็นจ่าฝูง แต่ก็ไม่สำเร็จ ในวันที่ต้องเจอกัน เชลซีจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกทันที หากพวกเขาเอาชนะ manunited ได้ Rooney เล่าให้ฟังว่าในวันนั้นเขาใส่รองเท้าคู่ใหม่ และเป็นคู่ที่ข้างหน้ายาวกว่าเดิม เพื่อจะเตะใครบางคนให้เจ็บ ใครก็ได้ เพราะถ้าวันนั้นเชลซีชนะก็จะเป็นแชมป์ทันที และเขาทำใจไม่ได้ เป็นจอห์นเทอร์รี่กองหลังของเชลซีที่โดนเข้าไปเต็มๆ อดีตผู้จัดการเชลซี โชเซ่มูรินโญ่บอกว่าการที่ต้องมาเห็นคู่แข่งได้แชมป์ต่อหน้าต่อตา มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวด คนทั่วไปอาจจะมองว่าสิ่งที่ Rooney ทำเป็นสิ่งที่เลวร้าย แต่สำหรับคนในวงการฟุตบอลอย่างเขา นี่คือสิ่งที่บ่งบอกตัวตนของนักเตะคนนั้น ว่าเขายอมทำทุกอย่าง และจะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ แต่ในเกมนั้นในจังหวะที่ Rooney กำลังเลี้ยงบอลและถูกนักเตะเชลซีเข้าสกัด จนเขาได้รับบาดเจ็บ Rooney บอกว่ามันเป็นเพราะเขาเองที่ทำให้ตัวเองเจ็บ เพราะรองเท้าที่หน้ายาวกว่าปกติ ปักลงพื้นและทำให้กระดูกฝ่าเท้าเขาหัก ซึ่งเป็นผลจากการกระทำของเขาเอง อดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ สเวนโกรัน อิริกสัน บอกว่า Rooney อยากจะชนะตลอดเวลา ตอนนั้นคงไม่คิดเลยว่าตัวเองจะต้องไปเล่นฟุตบอลโลกต่อ ตัวเขาได้ไปดูนัดนั้นด้วย เมื่อเห็นดาวรุ่งกองหน้าทีมชาติอังกฤษถูกหามออกจากสนาม เขาก็คิดว่าชิบหายแล้ว Rooney บอกว่าเขายอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ไปแข่งฟุตบอลโลก เพราะมันเป็นฟุตบอลโลกครั้งแรกของเขา สเวนเล่าให้ฟังว่าในตอนนั้นผู้จัดการทีม manunited เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันบอกกับเขาว่าถ้าเอา Rooney ไปแข่งฟุตบอลโลกเขาเอาตายแน่ แต่สเวนก็บอกให้เซอร์อเล็กซ์ไปพักผ่อน ยังไงเขาก็ต้องเอาตัว Rooney ไปบอลโลก สเวนบอกว่าเขาต้องขอโทษเซอร์อเล็กซ์ด้วย แต่ถ้าเขาไม่ให้ Rooney ไปเล่นทีมชาติ แฟนบอลอังกฤษคงได้ฆ่าเขาก่อนแน่ Rooney เล่าต่อว่าตัวเขาฟิตทันพร้อมลงซ้อมกับทีมชาติตามปกติ แต่ในระหว่างที่เขาซ้อมอยู่ กล้ามเนื้อขาหนีบเขาก็ฉีกขาด หมอบอกในตอนหลังว่าขาดไปหกเซนติเมตร แต่ในตอนนั้นเขาไม่ได้บอกใครในแคมป์ทีมชาติ เขาทำเป็นลืมๆมันไป เพราะอยากจะลงเล่นฟุตบอลโลก ฟุตบอลโลกปี สองพันหก ความคาดหวังในทีมชาติอังกฤษชุดนี้มีสูงมาก ในรอบ สิบหก ทีม ทีมชาติอังกฤษต้องเจอกับทีมชาติเอกวาดอร์ ตลอดครึ่งแรก Rooney ก็อารมณ์เสียตลอดเวลา ริโอเฟอร์ดินานด์บอกว่า Rooney มันบ้าไปแล้ว มันด่ากราดทุกคนที่เล่นไม่ได้ดั่งใจ ผู้ตัดสินหรือผู้ช่วยผู้ตัดสินมันก็ด่า แต่ทีมชาติอังกฤษก็ผ่านเข้ารอบ และไปเจอกับทีมชาติโปรตุเกส มีจังหวะหนึ่งที่ Rooney ถูกผู้เล่นฝั่งตรงข้าม ไล่บี้ฉุดกระชากลากดึง เขาพยายามเอาบอลฝ่าไปให้ได้ โดยกรรมการก็เอาแต่ยืนดู นักเตะของโปรตุเกสแทบจะจับ Rooney ใส่ท่ามวยปล้ำ ดี ดี ที แต่ก็ล้มลงไปซะก่อน เท้าของ Rooney ก็เลยไปต่อเข้ากับไข่สดๆ กรรมการจึงเป่าฟาวล์ทันที ผู้เล่นทีมชาติโปรตุเกส คริสเตียโน โรนัลโด เพื่อนร่วมทีม manunited ของ Rooney ก็รีบเข้ามากดดันให้กรรมการทำอะไรสักอย่าง Rooney โมโหมากและผลักโรนัลโด เหตุการณ์เริ่มชุลมุน แล้วกรรมการก็ให้ใบแดงกับ Rooney Rooney ด่าโรนัลโดก่อนจะออกจากสนาม และภาพที่ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก คือภาพที่โรนัลโดขยิบตา Rooney บอกว่าเขาไม่รู้ว่าทำไม กรรมการไม่เป่าฟาวล์ให้เขาก่อน จนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังไม่รู้ และไม่รู้ด้วยว่าเขาตั้งใจเหยียบคู่แข่งหรือมันเป็นอุบัติเหตุ ในนัดนั้นทีมชาติอังกฤษแพ้จุดโทษให้ทีมชาติโปรตุเกสและเป็นฝ่ายตกรอบ หลังเกมนั้นโรนัลโดได้ให้สัมภาษณ์ว่า Rooney เป็นเพื่อนของเขาและเขาเสียใจที่มันเป็นใบแดง เมื่อพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันหก สองพันเจ็ด เริ่มต้นขึ้น Rooney และโรนัลโดต้องลงสนามร่วมกัน ทุกคนคิดว่าจะมีความตึงเครียดเกิดขึ้นภายในทีม แต่ Rooney กลับเปิดบอลให้โรนัลโดยิงประตู Rooney บอกว่าที่ manunited เขาคุยกับโรนัลโดบอกว่าเขาไม่มีปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นในบอลโลกมาเตรียมตัวให้พร้อมและเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปด้วยกัน Rooney บอกต่อว่าโรนัลโดโล่งใจมากเพราะถ้าเป็นผู้เล่นคนอื่นอาจจะมีปัญหาแต่ส่วนตัวเขาไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้เขาโฟกัสแค่ manunited เท่านั้นเขาอยากประสบความสำเร็จอยากชูถ้วยรางวัลเพราะมันคือทุกอย่างในอาชีพนักฟุตบอลก่อนนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันแปด เขาเกิดมีความรู้สึกกลัวต่อความพ่ายแพ้เขาไม่อยากจะต้องรู้สึกแย่ความกลัวมันผลักดันให้เขาต้องชนะเท่านั้น และ Rooney ก็คว้าแชมป์มากมายกับ manunited มาถึงการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ ทีมชาติอังกฤษเล่นได้ไม่ดีนัก รวมถึงตัว Rooney เองด้วยแฟนบอลอังกฤษก็ได้โห่ใส่นักบอลของพวกเขา Rooney พูดประชดกับกล้องว่าดีใจมากๆที่ได้เห็นแฟนบอลโห่ใส่ ช่างให้กำลังใจกันดีจริงๆหลังจบการแข่งขันฟุตบอลโลก Rooney ก็เป็นข่าวดังอีกครั้ง เซอร์อเล็กซ์ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนการแข่งขันของ manunited ว่า Rooney ต้องการย้ายออกจากทีมซึ่งตัวเขาก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นสโมสรช่วย Rooney มาตลอดแต่ถ้ามีอะไรอยากจะคุยกันยังคงมีโอกาสเสมอ Rooney ให้เหตุผลว่าสโมสรไม่ต่อสัญญากับคาร์ลอส เตเวสและขายโรนัลโดออกไป เขาเป็นผู้เล่นระดับสูงคนเดียวที่ยังเหลืออยู่เขาเลยถามเซอร์อเล็กซ์ว่ามีแผนอะไรในการเสริมผู้เล่นเข้ามาไหม Rooney เล่าไปก็ขำไปเพราะว่าเซอร์อเล็กซ์ตอบแค่ว่าออกไปจากห้องทำงานของเขาซะในตอนนั้นมีข่าวว่าแมนซิตี้สนใจดึงตัว Rooney และมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น อดีตกองหลัง manunited แกรี่เนวิลบอกว่าไม่มีใครกล้าทำอย่างที่ Rooney ทำเข้าไปหาผู้จัดการทีมและถามว่าจะเสริมใครมาร่วมทีมบ้างถ้าเขาถามแบบนั้นกับเซอร์อเล็กซ์เขาคงโดนเอาออกจากทีมก่อนจะพูดจบซะอีก แต่นักเตะอย่างไบอัน รอบสัน อีริกคันโตนารอยคีนและ Rooney พวกเขาจะกล้าพูดแบบนั้นกับผู้จัดการทีมเพราะพวกเขาคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมหลังจากมีข่าวเรื่อง Rooney จะย้ายทีมไม่กี่วันเขาก็ประกาศว่าเขาจะอยู่ต่อ Rooney ต่อสัญญากับ manunited Rooney บอกว่าหลังจากเรื่องนั้นเขาต้องทำให้แฟนๆกลับมารักเขาเหมือนเดิมแต่เขารู้ว่าเขาทำได้เขายอมทำทุกอย่างเพื่อสโมสรนี้เขายอมโกงถ้ามันจะทำให้ทีมชนะ Rooney อยู่กับ manunited คว้าแชมป์ลีกครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการค้าแข้งของเขาเขามีลูกยิงที่ติดอยู่ในความทรงจำแฟนบอล manunited ที่แม้แต่เซอร์อเล็กซ์ยังบอกว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนอองรีบอกว่าตัวตนของ Rooney มีความก้าวร้าวความต้องการชัยชนะอยากประสบความสำเร็จ ซึ่งที่ manunited Rooney ถูกนำสิ่งเหล่านั้นมาขัดเกลาและทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่ดี Rooney เล่นทุกตำแหน่งที่ทีมต้องการ เขายินดีทำทุกอย่างเพื่อทีม เขาเป็นคนที่เข้าใจว่าต้องทำยังไงเพื่อให้ได้ชัยชนะ ริโอเฟอร์ดินานด์ก็บอกว่า Rooney ไม่ได้รับคำชมมากพอด้วยซ้ำ เขาไม่ใช่นักเตะธรรมดา คนอย่างเขาจะหาได้ที่ไหนอีก คนที่จะต่อสู้อย่างหนัก ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อทีม เพื่อคนอื่นๆ Rooney เป็นเจ้าของสถิติผู้เล่นของ manunited ที่ยิงประตูได้มากที่สุด เมื่ออายุของเขาเริ่มมากขึ้น ความสามารถทักษะต่างๆ ก็อาจจะไม่เหมือนเดิม แต่ตลอดอาชีพการค้าแข้งของ Rooney สิ่งที่ไม่เคยขาดหายไปเลย คือความทุ่มเท หัวใจนักสู้ที่จะทำเพื่อทีมของเขาเสมอ Rooney บอกว่าเขาไม่เคยเบื่อฟุตบอลเลย แม้จะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลแล้ว เขาก็ยังอยากจะอยู่กับฟุตบอลจนวันสุดท้ายของชีวิต ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่ากองหน้าที่คุณชอบที่สุดในพรีเมียร์ลีกคือใคร และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Enjoy Spoiler ด้วยนะครับ สวัสดีครับ